ค่ะ ดิฉันนางสาวชุลีพรจิตสถาคุณ จากโรงเรียนเทศบาลตำบลยางเนิ้งกระบวนการเนื้อหาที่อบรมในครั้งนี้ก็คือหนูคิดว่าจากที่เคยเรียนมาเนี่ยเนื้อหายังไม่ค่อยเข้มข้นเหมือนอบมาอบรมครั้งนี้นะคะ ในมหาลัยเนี่ยส่วนใหญ่จะเรียนแค่ สนทนา reading แล้วก็ การอ่านค่ะแต่ไม่เน้นพวก phonics นะคะส่วนส่วนใหญ่เราจะเน้น phonetic สะกดคำเล็กๆน้อยๆแต่มาเรียนครั้งนี้เนี่ยได้ทั้งการสะกดคำการอ่านออกเสียงการฟังจากผู้เชี่ยวชาญที่มาอบรมแล้วก็ได้เข้ากลุ่มกับเพื่อนๆต่างโรงเรียน เวลาเราอ่านไม่ถูกเนี่ยเราก็ได้ความรู้เพิ่มเติมจากผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่ที่มาอบรมด้วยกันนะคะแต่มาอบรมครั้งนี้เนี่ยความคิดก็เริ่มเปลี่ยนเหมือนกับว่าเรามาเรียนใหม่ เริ่มเรียนใหม่ค่ะจากที่เคยเรียนที่มหาลัย แล้วก็มาเปรียบเทียบกับมาเรียนที่นี่เนี่ยรู้สึกว่ามาเรียนที่นี่เนี่ยได้ความรู้เยอะกว่า
ไม่ใช่มันเยอะกว่า
เยอะกว่าค่ะ ได้ความรู้เยอะกว่าไม่พออ่านคล่องขึ้นมากค่ะแล้วก็สะกดคำจากที่บางคำเนี่ย
อ่านคล่องขึ้น
จบเอกภาษาอังกฤษมาแต่บางครั้งก็สะกดผิด พูดผิดก็มีนะคะค่ะ ได้อย่าง ในการมาอบรม ครั้งที่สองครั้งที่สองเนี่ยก็ได้ความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นอีกในเรื่องของการเว้นสระเสียงสั้นเสียงยาวพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วมหาลัยเขาไม่สอนนะคะที่หนูเคยเรียนมานะคะในการเว้นว่าตัวนี้ต้องทำยังไงยังไง
หมายถึงสั้นหมายถึงยาว
ค่ะทำไมถึงสั้นทำไมถึงยาวนะคะ หนูหนูรู้สึกว่ามาการอบรมครั้งนี้เนี่ยได้ประโยชน์มากที่สุดเลยค่ะได้ทั้งคณะครูที่มาอบรมเนี่ยสามารถเอาไปเผยแพร่ให้กับที่โรงเรียนให้กับเด็กจากเด็กที่ เด็กบางคนอันนี้ยอมรับนะคะเด็กบางคนบอกว่าอ้าวครูขาทำไม หนูไม่เคยเรียนแบบนี้มาก่อนเลย กว่าหนูจะเรียนเออหนูเคยเรียนแต่ A B C D หนูไม่เคยได้ยิน F เบอร์เดเลย ทำให้เด็กเนี่ยมีความ อยากเรียน